ฟังเขาเดี๋ยวพูดคนนี้ ครับ
อีหลาว่าจักสิหนีไปไสมีแต่กล้อง กล้องหลายขนาด
ครับ อยู่ไสครับ นอกบ้าน
อย่าซูนจริง
บริการ
อย่าซูนจริงศิลปิน
มาซ่อนบริการเลย
มีบริการขึ้นมานะ บริการตรงนี้ครับ
ที่หลานเมื่อย
ไปเทียบนี่เนาะ อยู่ในอยู่เป็นมา
อย่าบอกน้ำเพิ่นก็เกรงใจเพิ่นเป็นตะเมื่อย
เป็นแม่ถาม
อืม